เจ้าคันนี้ครับ CRF 300 ของ MIKE MOTO นี่สำนักรถที่แรงที่สุด ในโลก โลกตัวเอง โลกส่วนตัวสุขเข้าใจไหม อันนี้ทำอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีตัว เราใส่อะไรบ้านๆกระโปรงใส่ที่มันใช้งานได้จริง 1นวมแฮนด์นิ่มขึ้น เวลาขี่กระแทกหินปัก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 จะซับแรงได้ดีมาก 2 มือคลัตช์ อันนี้ไม่มีประโยชน์แล้วกัน มันยังรู้สึกว่ามันนิ่มกว่าเดิมหน่อย นิ่มกว่าเดิมมาก แล้วก็มือเบรกก็จะสั้นลง เวลาล้มตั้งแต่ขี่มาอันนี้ล้มไปหลายรอบไม่เคยหักไม่เคยงอเลยนะ มือเบรกมือคลัตช์ 3 นี่ ตัววัดอุณหภูมิน้ำ ใช้ได้จริงนะ เคย heat มาแล้วรอบนึงแล้ว heat ขึ้น120 130ยังไม่เคยนี่เลย 4เบาะ สั่งจากร้านพี่ดีครับ เบาะตัวนี้ ข้อดีคือหนืดมาก ข้อเสียคือหลุดตูด กางเกงหลุดตูดเลยนะ นั่งแบบกางเกงหลุดตูดออกมาเลย เมื่อกี้ไปกี่อย่างอะ เสีย 5ท่อ นี่แฮนแน่โคตรเท่ เท่ที่ท่อ ท่อใบนี้ได้มา 2,000 ครับ ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณเฮียทิ้งครับสำหรับท่อใบนี้ครับ 5แล้วใช่ไหม อันนี้6 6ก็คือตัวนี้ครับ เราจะ เขาเรียกว่ากันลื่น ใส่กันลื่นเข้าไปครับ เป็นกระดาษทราย เป็นกระดาษทรายแบบเดียวกับสเก็ตบอร์ดเลยนะครับ มันจะ ยึดรองเท้าได้ดีขึ้น แล้วก็ มั่นใจมากขึ้นครับ แล้วก็ นี่ครับ กาดพลาสติกล่างของ Enlight ครับ ของพี่บอม Enlight นะครับ ตัวนี้ดีมากสำหรับชาว Enduro เราก็คือเวลาเราลูดหินหรือ เราไป คาอยู่บนหินหรืออะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นอลูมันก็จะค่อนข้างไม่ค่อยลื่น มันจะติดอยู่ข้างบนนั่นแหละ แล้วมันจะไม่ค่อยไปไหน พอเป็นพลาสติกอ่ะ มันสามารถลื่นถลายลงไปได้ครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมันครับ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักกว่าตัวอลูมากมายเลยครับ ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือ ตาบแต่ลมมานี่ เอาไปบีบให้พวกตกใจเล่นในป่านะครับ แล้วรถผมก็มีตัว charger ด้วย เผื่อได้กินข้าวลิงในป่า เราก็จะ นั่งชาร์จแบตแล้วก็ทักหาเมียให้เมียเอาฮอมารับครับ ไม่มี มีแต่ความแรงนะคันนี้